กับเช่นเคยนะช่วงข่าวไอทีนะครับ iOS14 iPadOS14 ตอนนี้คือตัวทดสอบตัวเต็มปล่อยปลายปีนี้ ผู้ใช้หลายคนต้องถามว่าทำไมไม่ได้อัปเดตเป็น iOS14 หรือ iPadOS14 ซึ่งอาจจะไม่ทราบกันว่าที่เห็นกันเป็นนั้นตัวทดสอบสำหรับนักพัฒนาไม่ใช่ตัวเต็ม iOS14 ตอนนี้ไม่ใช่ตัวเต็มสำหรับผู้ใช้ที่ไม่ขึ้น iOS14 ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเพราะที่หลายๆคนได้ใช้และแชร์กันนั้น เป็นแค่ตัวทดสอบสำหรับนักพัฒนา หรือที่เราเรียกกันว่า iOS Developer Beta นั่นเองนะครับ วัตถุประสงค์จริงของ iOS Developer Beta คือสำหรับนักพัฒนาที่ต้องการทดสอบฟีเจอร์ใช้งานต่างแนะนำและนำตัว iOS ไปทดสอบนะครับ เพื่อไปทดสอบพัฒนาและปรับปรุงแอปพลิเคชันของตัวเองก่อนจะปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วไปได้อัปเดตนั่นเองนะครับ Apple Beta Software Program coming soon. New public betas for iOS 14 and iPadOS 14, macOS Big Sur, tvOS 14, and watchOS 7 are coming soon. As a member of the Apple Beta Software Program, you can help shape Apple software by test driving pre-release versions and letting us know what you think. If you are not already a member, sign up today. iOS Developer Beta นั้นไม่ได้ออกแบบมาให้ผู้ใช้ทั่วไปได้ใช้งาน เพราะเป็นตัวทดสอบที่ยังไม่สมบูรณ์ มักมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่ง Apple จะเปิดรับการรายงานปัญหานั้นจากนักพัฒนา และออกอัปเดตแก้ไขในเวอร์ชันถัดไปนั่นเอง ส่วน iOS Public Beta ที่ปล่อยออกมาทีหลังก็เป็นตัวทดสอบเช่นกัน แต่เป็นตัวทดสอบสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่อยากทดสอบซึ่งต้องลงทะเบียนใช้งาน โดย iOS Public Beta มีปัญหาการใช้งานน้อยกว่า Developer Beta เพราะมีการแก้ปัญหามาระดับหนึ่งแล้วนั่นเอง เหมือนที่รายงานไปก่อนหน้านี้ว่าผู้ใช้ทั่วไปไม่ควรอัปเดต หรือไม่ควรติดตั้ง iOS 4 Developer Beta เพราะเป็นตัวทดสอบสำหรับนักพัฒนา โดย Apple ได้ประกาศวันปล่อย iOS 14 แต่ละแบบไว้ดังนี้ iOS 14 Developer Beta ทันทีที่จบงาน WWDC 2020 iOS Public Beta ภายในเดือนกรกฎาคม และ iOS สำหรับผู้ใช้ทั่วไปสิ้นปี 2020 นี้หรือช่วงเดือนกันยายน ดังนั้นหากใครที่ติดตั้ง iOS 14 iPadOS 14 ในช่วงนี้ ก็ขอให้เข้าใจว่าเป็นการทดสอบ ไม่ใช่เวอร์ชันทางการที่ Apple บอกมา หรือที่เราเห็นกันทั่วไปที่มีคนแชร์กันโพสต์กันว่า iOS 14 มีอันนู้นอันนี้ดี นั่นคือตัวทดสอบนะครับยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ ตัวเต็มคาดว่าอาจจะออกมาพร้อมกับ iPhone รุ่นใหม่ หรือตัวอุปกรณ์รุ่นใหม่นะครับเลยจะปล่อยมาก่อนนะครับ ซึ่งอย่าตกใจกันนะครับผมสวัสดีในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการชมด้วยผมสวัสดีครับ